สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนันมาแชร์นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเติมเงินค่าโดยสารของบัตร MRT นะครับผ่าน True Money Wallet นะครับผมเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นนะครับกด True Money Wallet ก่อนนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับผม อ่ะก็ใส่รหัสผ่านนะครับใครตรวจสอบด้วยรหัสผ่านก็ใส่รหัสผ่านของผมเป็นนิ้วมือนะผมก็จิ้มเข้าไปเลยนะจากนั้นนะครับทุกคนเลื่อนมาตรงนี้เลยเห็นไหมครับทุกคนจะเห็นคำว่าเติมบัตร MRT เห็นไหมครับโอ้โหแบบมันเป็นสวรรค์มากๆเลยครับทุกคนมาโอเคเราก็กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนนี่ทีนี้นะครับก็จะเป็นการอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลนะครับผมเขาบอกว่าอนุญาตให้ MRT เนี่ยเข้าถึงข้อมูลเพื่อเปิดบริการบัตรเติมเงินบัตรโดยสารอ่ะโอเคผมไม่อ่านแล้วนะผมต่อเลยนะผมกดยอมรับเลยนะครับทุกคนอ่านี่โอเค ทีนี้นะครับเขาบอกว่าเติมเงินไม่ต้องแลกเหรียญไม่ต้องต่อคิวเติมเงินในบัตร MRT ของคุณได้เลยตอนนี้ผ่าน True Money Wallet นะครับผมอ่าอัปเดตมูลค่าบัตรกรุณานำบัตร MRT ของคุณที่เติมเงินแล้วเนี่ยไปอัปเดตข้อมูลที่เครื่อง AVM ภายในสถานี MRT ที่กำหนดทีนี้เราก็มากดเพิ่มบัตรโดยสารของเรานะครับผมอ่ะทีนี้เราก็มาใส่รหัสหลังบัตรของเรานะครับตรงนี้นะครับทุกคนนี่โอ้โหไม่ค่อยเห็นแล้วอะอันนี้ไหมเออทุกคนก็ใส่รหัสบัตรตรงนี้ไปนะครับผม ผมขอยกมาดูนิดนึง เราก็สามารถตั้งชื่อบัตรของเราได้เลยนะครับทุกคนอ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็กดคำว่าเพิ่มบัตรนะครับผมเราก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกทีนึงนะครับเนาะเราก็เสร็จแล้วนะครับก็กดยืนยันนะครับ อ่ายินดีด้วยนะครับคุณทำการเพิ่มบัตรสำเร็จนะครับผมปิดไปนะครับผมพอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็สามารถแก้ไขชื่อบัตรได้เท่านั้นนะครับทุกคนไม่สามารถแก้ไขเลขบัตรได้นะครับผม และสามารถเพิ่มบัตรโดยสาร MRT บัตรอื่นๆได้นะครับทุกคนมีกี่บัตรใส่เข้าไปนะครับผม
ทุกคนครับใครที่มีลูกมีหลานนะครับที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนคนเดียวนะครับผมด้วยรถ MRT อยู่เนี่ยทุกคนสามารถเพิ่มช่องบัตรของลูกเราหรือหลานเราเนี่ยครับเข้าไปใน ช่องเพิ่มบัตรนะครับตะเกียเราสามารถเติมบัตรให้เขาได้นะครับผมพอเติมเสร็จแล้วนะครับเราก็สอนให้เขาอัปเดตมูลค่าบัตรนะครับที่เครื่องตามสถานีต่างๆนะครับครั้งแรกครั้งเดียวนะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็แค่บอกเขาว่าลูกพ่อกับแม่เติมบัตรค่าโดยสารแล้วนะอย่าลืมไปอัปเดตมูลค่าเติมบัตรที่เราไปวันนั้นน่ะง่ายมากๆครับทุกคนแค่เอาบัตรตัวนี้ไปแต้มนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยครับทุกคนแค่นี้เองนะครับลูกหลานของเราก็ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับผู้ใหญ่นะครับที่รอเติมเงินอยู่ที่สถานีแล้วล่ะครับผม
อ่ะทีนี้เราก็สามารถเลือกเติมนะครับหนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็อื่นๆอื่นๆนี่ ก็คือเขาเติมขั้นต่ำได้หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนเราสามารถเติมขั้นต่ำได้หนึ่งร้อยนะครับผมแล้วเขาก็จะโชว์ตัวเลือกให้เราเป็นตัวอย่างอยู่แล้วแต่ถ้าใครไม่ชอบเราก็กดอื่นๆนะครับแล้วก็กดจำนวนเงินที่เลือกนะโอเค สมมุติว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเติมร้อยก่อนนะครับทุกคนอ่าร้อยนะครับแล้วผมกดเติมเงินอ่า ตอนนี้นะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้นะครับทุกคนก็ผ่าน True Money Wallet นะครับผมและก็เพิ่มช่องทางชำระเงินนะครับกดเข้าไปดูอ่ะทุกคนครับตอนนี้มันยังไม่สามารถใช้ช่องทางการชำระเงินเพิ่มเติมก็คือการตัดผ่านบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตนะครับตอนนี้เหมือนเขายังไม่เปิดให้ใช้ครับทุกคนหรือว่าผมกดผิดไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เรากดใช้งานไม่ได้นะครับทุกคนคาดว่าเขายังไม่เปิดให้ใช้นะครับถ้าเปิดนะครับทุกคนมันจะเจ๋งมากเลยนะเราสามารถตัดผ่านบัตรเครดิตเพื่อไปเติมบัตร MRT ของเราได้เลยนะครับทุกคนได้แต้มบัตรเครดิตด้วยนะครับทุกคนแต่เขามีให้เลือกแล้วในอนาคตมีแน่นอนนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้นะครับเขาก็ให้เลือกชำระผ่าน True Money Wallet ไปก่อนนะครับผมตอนนี้เงินไม่พอนะครับต้องเติมอีกนะเดี๋ยวผมไปเติมเงินก่อนนะอ่าทุกคนผมเติมเงินมาแล้วนะครับตอนนี้ยอดเงินพอแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะเติมบัตร MRT ของเราหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน พอเสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กดคำว่าชำระเงินได้เลยนะครับทุกคนฟึ่ม นี่เขาก็บอกว่าทำรายการสำเร็จนะครับกรุณานำบัตรโดยสารไปอัปเดตที่ตู้อัปเดตมูลค่าในสถานีก่อนวันที่สองเดือนห้าหากไม่อัปเดตรายการภายในกำหนดระบบจะคืนเงินเข้า wallet โดยอัตโนมัติเฮ้ยทุกคนดีอ่ะอันเนี้ยดีนะครับผมโอ้อันเนี้ยเจ๋งนะครับผมคือบางทีเราติดธุระไงเราอาจจะไม่สามารถเดินทางไปตืดบัตรตรงนี้ได้ไงครับทุกคนถ้าเราไม่ตืดบัตรเขาก็จะคืนเงินให้เราเออเจ๋งนะแล้วเราค่อยเติมใหม่ก็ได้ครับทุกคนอ่ะ อันนี้เป็นคือเป็นข้อดีนะครับทุกคนนี่ทุกคนเขาก็จะมีแบบสลิปอะไรเก็บไว้ให้เลยนะทุกคนนี่เราสามารถบันทึกใบเสร็จเก็บไว้ได้นะครับเออช่องทางชำระเงินผ่าน True Money Wallet นะครับทุกคนนี่เราก็กากบาทออกไปนะครับเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับทุกคน พอกลับมาหน้าเดิมนะครับทุกคนเขาก็จะมีข้อมูลของเราที่เราเพิ่มเงินเข้าไปเราเติมเงินเข้าไปนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับโชว์ให้เราเห็นนะครับทุกคนแล้วแล้วก็เตือนเราว่าเราต้องเอาบัตรเนี่ยไปอัปเดตมูลค่าภายในวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่นะครับผมถ้าสมมติว่าเราไปอัปเดตมูลค่าบัตรมาแล้วครับตรวจสอบสถานะผมว่านะตรงนี้มันก็คงแบบเติมเงินเรียบร้อยหรือหายไปนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับเราสามารถดูประวัติย้อนหลังได้นะครับทุกคนว่าเราทำอะไรไปบ้างวันไหนวันที่เท่าไหร่ครับทุกคนเอวันนี้เราทำประวัติการเติมเงินเข้าไปนะครับนี่ ทุกคนผมว่ามันสะดวกนะและไอ้เครื่องตัวนี้ผมว่ามันน่าจะติดตั้งข้างนอกอ่ะมันไม่ได้ไปติดตั้งข้างในหรอก
ผมกำลังพามาอัปเดตมูลค่าบัตรที่เราได้เติมเข้าไปในบัตรกับเครื่อง AVM เราแค่เอาบัตรนะครับตืดลงไปนะครับแค่นี้ครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับทุกคนเป็นสถานีการให้บริการเครื่องอัปเดตยอดบัตรโดยสาร AVM นะครับทุกคนนี่ เขาจะบอกตามนี้เลยนะครับทุกคน นี่ก็มีสถานีเพชรบุรีพระรามเก้านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนทุกคนลองดูเอานะแคปแล้วไปดูนะครับทุกคนแล้วก็สถานีที่เตรียมให้บริการเครื่องอัปเดตยอดเงินนะครับสิบเจ็ดเมษายนรายชื่อพวกนี้ก็เปิดแล้วนะครับทุกคนติดตั้งแล้วให้บริการแล้วนะครับทุกคนทุกคนก็สามารถไปอัปเดตยอดที่เติมเข้าไปนะครับผ่านสถานีต่างๆเหล่านี้ได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับไปถึงสถานีถามเจ้าหน้าที่เลยเครื่อง AVM อยู่ไหนครับ อะไรเงี้ยก็ไปอัปเดตยอดบัตรนะครับผมถ้าใครยังต้องเดินทางโดยรถโดยสาร MRT อยู่นะครับทุกคนก็ลองเติมเงินเข้าบัตรโดยสารด้วยวิธีเติมผ่าน True Money Wallet นะครับทุกคนแล้วก็ไปอัปเดตมูลค่าของบัตรเนี่ยผ่านเครื่อง AVM ได้ตามสถานีที่ขึ้นโชว์ตะกี้เลยนะครับทุกคนเนาะก็ลองใช้งานดูนะครับผมว่าสะดวกขึ้นมากเลยนะครับเราสามารถเติมเงินนะครับโดยที่ก่อนจะออกจากบ้านเนาะแล้วก็เสร็จแล้วเราค่อยไปอัปเดตยอดบัตรผมว่าไม่นานนะครับผมนะโอเคครับทุกคนก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาในชีวิตของเราเนาะโอเคถ้าชอบคลิปดีๆที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ